นะสารีติสีมารีจมาเทโรสุวรรณมามาโพธนะมามาโวจโรถามามาพละมาวังมามาโภคะมามามหาลาโภมามาสัพเพสนาพหุสนาภวันตุเม นะสารีติสีมารีจมาเทโรขอบคุณกับทิศพันธ์ ช่องขุมทรัพย์พญานาค ร่วมบุญกับหลวงปู่สวงและสถานที่บ้านช่างยุทธนี้ ร่วมทำบุญถวายปัจจัย 1,000 บาท เป็นเจ้าภาพทอดกฐิน ประจำปี 2565 ในวันที่ 16 ตุลาคม ณ วัดคอหนองบัว ตำบลหนองไข่น้ำ อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา ในวันที่ 16 ซึ่งมีองค์หลวงปู่สวง เป็นประธานอุปถัมภ์ด้วย <coughs> ก็ขอให้ทุกคนที่ร่วมโมทนาบุญ มีแต่ความโชคดี มีโชค มีลาภ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ทุกทุกท่านนะครับ สาธุสาธุ
สา <laughs> ครับหลวงปู่นะครับคุณผู้ชมนะครับ มาแล้วครับ ครับนิมนต์หลวงปู่ไปที่กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงบ้านรุนนะครับคุณผู้ชมนะ โอ้สวัสดีครับหลวงปู่โอ้ สวยงามมาก ผมมาถึงนี่แล้วนะครับอ่ะ ครับ มาถึงนี่แล้วครับ
เอาน้ำก่อน
ครับคุณผู้ชมสวัสดีสี่ทุกท่านนะครับพบกับผมทิศพันธ์ช่องขุมทรัพย์พญานาคนะครับ วันนี้ พี่เทอมนะครับเนาะทีมงาน นะครับซื้อป้ายแดงมารับหลวงปู่มาที่กระท่อมละสังขารหลวงปู่ดูนะครับ คุณผู้ชม ความสามารถนะครับ ดูที่ครับจากแดดไม่มีเลยนะมีฝนตกมาปรอยๆนะครับ เหมือนกับท่านรดน้ำมนต์ให้ปาฏิหาริย์จริงๆปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะพูดแล้วขนลุกนะครับ คุณผู้ชมตลอดระยะทางที่เดินมาจากบ้านช่างยุทธเนี่ย ฝนตกปรอยๆไม่แรง แล้วก็ครึ้มไม่มีแดดเลยนะครับ มาเจอพิทัศน์พอดี สวัสดีครับพิทัศน์
ครับสวัสดีครับ
โอ้โหปกติมาไม่ได้ใช่ไหมเนี่ยขนลุกเลย
ครับ
เพิ่งแห้งมานี่บ่
ก็เพิ่งแห้งวันนี้เมื่อวานครับ
โอ้ทำไมตรงเป๊ะเลย โอ้โห
รถปกติก็เข้าไม่ได้เข้าได้เมื่อวานคันสองคัน
แล้ววันนี้
เก๋งแล้วก็มาเมื่อเช้า รถเก๋งสองคัน
ครับแสดงหลวงปู่อยากให้มาจริงด้วยเนี่ย
ครับ
มาได้จริงๆแล้วก็ดูพิทัศน์จากแดดไม่มีแดดแล้วมันเหมือนกับหลวงปู่ให้น้ำมนต์นะ
ครับ วันนี้ท่านโปรยน้ำมนต์ทั้งวันเลย
โปรยน้ำมนต์ทั้งวันเลย
ครับ
ถ้าแรงก็มาไม่ได้นะ
ครับ
ครับนี่คือพิทัศน์นะครับ
ผมน้ำมนต์ให้ น้ำมนต์
น้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์
จริงๆนะเพราะว่าวันนี้เหมือนกับมีสองฤดูเลยปลายฝนต้นหนาว
โอ้ปลายฝนต้นหนาวใช่นะครับทะเบียนสวยไหมท่านเนี่ย
ครับ
สวยครับ21
โอ้2189 21
อันนี้218
ครับเนี่ยคุณผู้ชมถึงแล้วอ่ะ ทะเบียนรถเนี่ยครับที่กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงบ้านรุน คุณอาพลอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์นะครับ กระท่อมละสังขาร เนี่ยไฟไม่มีวันดับ นี่ครับมาถึงที่เรียบร้อยแล้ว
เลยหมดแล้ว
นะ
วัดยังไม่เสร็จเลย
โอ้กวาดยังไม่เสร็จเลย อ๋อ
โอ้โหเป็นตัวเลยนี่
ไม้กวาดหมดหรือยัง
ครับหมดแล้ว
หามาแล้วป่ะ
ครับ
เดี๋ยวจะหาไม้กวาดมา
ไปดูสองด้ามเลยไหมเหลือแต่ปลายมัน
ให้พิทัศน์ โอ้เหลือแต่ปลาย โอ้หลวงปู่ยิ้มเลยข้างบน ครับคุณผู้ชมดูฮะหลวงปู่ ยิ้มโอ้ยเหมือนมากเลย เหมือนมาก พี่เทินมาดิครับ
บอกหลวงปู่ พาองค์หลวงปู่มาเพื่อ ที่สักการะบูชาที่กระท่อมที่หลวงปู่ละสังขาร วันนี้ก็เลิก งามยามดี ก็มาจุดธูปบอกกล่าว แล้วก็จะให้หลวงปู่สวง ที่ <coughs> อยู่เป็นหลักที่อยู่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ ให้ท่านได้ปลุกเสก องค์ปฐมฤกษ์ซึ่งเป็นองค์ที่สองที่ผมได้เคยสร้างองค์แรกไปจังหวัดน่าน องค์นี้ไปสมุทรสาคร ก็ <coughs> จะทำการ บอกกล่าวองค์หลวงปู่และเชิญ บารมีปู่ ให้องค์รูปหล่อนี้ มีพุทธคุณอันศักดิ์สิทธิ์ ญาติโยมที่ได้เหรียญไปเอ่ยคำว่าขอปู่ก็เมตตาคำว่าให้ คือให้ทุกอย่างแล้วแต่ บุญคนนั้นจะมากหรือจะน้อย ก็ตามขอพร อันนี้ก็บอก ช่อง ขุม YouTube ขุมทรัพย์พญานาคและมณีชาแนล ก็อยากให้ทำเผยแพร่บารมีหลวงปู่ไปทุกที่ทุกทาง เดี๋ยวหลวงปู่ก็ให้ FC ได้เห็นก็ได้โมทนาที่มาไม่ได้ ถ้ามีโอกาสก็มากราบไหว้ เดินทางมาถ้า ไกลก็ดูสถานที่ใกล้ไกลที่ศิษยานุศิษย์บางคนเขาสร้างใกล้ๆก็ไปกราบไหว้ขอพร คือจิตถึงท่านท่านถึงเราหมดหลวงปู่สวงอยู่ทุกที่ นะฮะอันนี้เดี๋ยวผมก็จะ <coughs> ขึ้นไป กราบสักการะบูชาบอกกล่าวหลวงปู่แล้วก็ ทำพิธีอัญเชิญปู่ ให้ปู่ลงมาปลุกเสก รูปหล่อองค์ปฐมฤกษ์ให้ ก็เป็นอันว่าเสร็จ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปกราบสรีระที่สังขารท่านที่วัดไผ่พัฒนา เพื่อขอ พรอันศักดิ์สิทธิ์ต่อไป วัน พรุ่งนี้ผมก็เดินทางกลับ แล้ววันที่ 16 ก็ หลวงปู่สวงก็ไปเป็นประธานเจ้าภาพ ทอดกฐินวัดคอหนองบัว จังหวัดนครราชสีมา งานนี้ที่มารับนี่เป็นเลิศงามยามดีที่หลวงปู่ได้จัดสรรไว้ให้ ซึ่งวันที่ 29 กันยายน ที่ผ่านมา ผมมี โครงการว่าจะมารับหลวงปู่ แต่ด้วยเกิดปาฏิหาริย์ ช่างยุทธปั้นไม่ได้ ก็ได้ทายาทใหม่คลอดขึ้นมาเป็นผู้ชาย ผมก็บอกว่าไม่เป็นไรดีมากเลย แล้วจู่ๆผมก็ได้ไปรู้จักหลวงปู่องค์ใหญ่ที่จังหวัดสุพรรณ ณ ลานอโศก ซึ่งไม่เคยรู้จักกันมาก่อน ทางนู้นก็เชิญให้ผมและคณะศิษยานุศิษย์อาจารย์สมจิต และเหล่าหมู่คณะที่เป็นลูกศิษย์ ไปร่วมบุญเพื่อปลดหนี้องค์หลวงปู่องค์ใหญ่ ซึ่งเป็น หลวงปู่ ทางลานสาวอโศกคุณ ที่ศิษย์ได้เชิญผม ผมก็ไปร่วมบุญ เราทำด้วยบุญ จิตศรัทธาเต็มร้อยเลย แล้วก็ปลื้มใจ หลังจากนั้น ช่างยุทธก็บอกว่า เดี๋ยวผมปั้นต่อ ผมก็เลยบอก เมื่อไหร่จะมารับ แกก็บอกว่าหลังออกพรรษาแล้ว แต่เขาไม่ได้บอกวันที่ว่าจะมารับ ผมก็อธิษฐาน หน้าหิ้งที่บ้านผมที่สมุทรสาคร ปู่จะไปวันไหน ปู่บอกว่าให้มาวันที่ 14 วันศุกร์ เลิกงามยามดี แล้ววันนี้ได้มาจริง
ค่ะ
ฟ้าก็เปลี่ยน จากหน้าฝนก็กลายเป็นหน้าหนาว
จ้ะ
ทำพิธี บอกกล่าว บ้านช่างยุทธ ก็มีฝนตกลงมานิดหน่อยเป็นเหมือน พรมน้ำมนต์ให้ไม่ได้เยอะเลย และได้เดินทางมานี่ณปัจจุบันตรงนี้ ซึ่งทิศพันธ์ <coughs> ก็ได้นำทางมา ซึ่งปากทางตอนนี้ก็เริ่มแห้งแล้ว ศิษยานุศิษย์หรือ FC ที่ดูอยู่ถ้ามีโอกาสก็มากราบไหว้ที่กระท่อม หรือใครจะไปที่วัดไผ่พัฒนาก็ได้แล้วแต่สะดวก แต่จิตที่ผมดึงดูดตรงนี้ก็คือผมต้องมาที่นี่ก่อน เพราะหลวงปู่ท่านละสังขารอยู่ตรงนี้บอกกล่าว แล้วสมปรารถนาทุกอย่าง ที่ผมทำที่ พูดจากใจจริง ก็อันนี้เดี๋ยวขอตัวทำพิธี อีกต่อไปเดี๋ยวก็ถ้าจะถ่ายก็ลองดูเดี๋ยวขึ้นไปบอกปู่ก่อนครับ
ครับสาธุสาธุเดี๋ยวไปด้วยกันครับ
ครับหลวงปู่ วันนี้ลูกหลานมารับหลวงปู่ องค์หลวงปู่ รูปเหมือนรูปหล่อเหมือนหลวงปู่ เสร็จแล้วเลิกงานยามดีนะที่หลวงปู่ ที่เลิก บัน ให้มารับหลวงปู่ มีลูก ได้เดินทางมาทั้ง หมู่คณะเพื่อนฝูง ครับสักการะบุญแล้วก็มณีชาแนล ซึ่งผมก็ไปเจอ ที่ลพบุรี รู้จักกันด้วยบุญบารมีที่หลวงปู่ให้มาเจอ ผมก็แนะนำให้มาหาช่างยุทธ เดี๋ยวหลวงปู่ก็เปิดให้เขานะ ให้ FC เขามีเยอะๆมีคนติดตามเข้ามาเยอะๆมีโชคมีลาภ เขาได้สร้างบุญต่อ เหมือนที่ผมได้เป็นสะพานบุญบอกต่อไป สาธุกัสสะสาธุกัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะวันนี้เป็นวันดีวันศุกร์ที่ 14 ตุลาคม 2565 ปีขาน เลิกงามยามดีที่ลูกได้มารับองค์หลวงปู่สวง ลูกมากราบสักการะบูชา บารมีหลวงปู่สวงณกระท่อมบ้านลุน บัวเชษอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์ ลูกขอนมัสการ สักการะบูชานะโมโพธิสัตโตมหาคุโนมหิทธิโกมหาลาโภอาปุเทมิสิทธิลาโภนิรันตลังพุทธังประสิทธิธัมมังประสิทธิสังฆังประสิทธิอายะองค์สวงสัมปันโนอิติปิโสนโมพุทธายะอิสวาสุติมหาบดาลสัจจังประสิทธิเมสาธุสาธุสาธุ ลูกมาน้อมจิตกราบสักการะบูชาขอบารมีหลวงปู่สวง ช่วยประทานพรปลุกเสกรูปหล่อหลวงปู่สวง องค์จริงเหมือน หลวงปู่สวง เพื่อลูกจะไปนำไปจังหวัดสมุทรสาครที่กระท่อมมหาชัย เพื่อให้ผู้คนได้กราบไหว้สักการะบูชาเผยแพร่บารมี องค์หลวงปู่สวง และวันนี้ ลูกได้มากราบสักการะบูชาขอขมา ขอพรหลวงปู่ ให้หลวงปู่ได้ปลุกเสกองค์ปฐมฤกษ์เป็นองค์ที่สอง องค์แรกที่ลูกได้สร้างไปจังหวัดน่าน ก็มีคนผู้คนญาติโยมมากราบไหว้สักการะบูชาเผยแพร่บารมีที่องค์พระธาตุภูเพียงตำบลและอำเภอทุ่งช้างจังหวัดน่าน มีคนมากราบไหว้สักการะบูชาไม่ขาดสาย และวันนี้ลูกได้สร้างบุญต่อ ได้นำองค์หลวงปู่ มาสักการะบูชามาให้หลวงปู่ปลุกเสกเพื่อจะนำไปจังหวัดสมุทรสาคร ในวันที่ 16 หลังจากที่นำหลวงปู่ไปร่วมทอดกฐินวัดคอหนองบัว จังหวัดนครราชสีมา กับคุณแสวงเกณฑ์ด่านกลางแสวงจากกลเป็นเจ้าภาพกฐิน <coughs> วันนี้ลูกก็ ขออนุโมทนาบุญล่วงหน้าให้กับ กรมเทพเทวดาเจ้าตุ้งเจ้าที่เจ้าท่าเจ้าป่าเจ้าเขาที่อยู่ณสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ จงได้รับอานิสงส์ผลบุญกฐินที่ข้าพเจ้าในจังหวัดอมัย พร้อมด้วยนางสาวรดาวันสมแสนภายาพร้อมทั้งเหล่าเพื่อนคณะที่ได้เดินทางมาในวันนี้ ก็ขอถวายบุญกุศลให้กับบารมีครูบาอาจารย์หลวงปู่สวงพระพุทธโต จงได้รับอานิสงส์ผลบุญในครั้งนี้ และขอให้หลวงปู่ได้ปลุกเสกเป็นพิธี ปฐมฤกษ์เป็นองค์ที่สองให้ลูกจงสำเร็จจงสำเร็จจงสำเร็จด้วยเทินสักการะบูชาโต๊ะตุ้งเจ้าที่เจ้าท่าเจ้าป่าเจ้าเขาณสถานที่แห่งนี้อิติสุโตอาระหังพุทโธนโมพุทธายะปัทวีคงคาพระภุมะเทวาคะมามิหังอิติสุโตอาระหังพุทโธนโมพุทธายะปัทวีคงคาพระภุมะเทวาคะมามิหังอิติสุโตอาระหังพุทโธนโมพุทธายะปัทวีคงคาพระภุมะเทวาคะมามิหังสาธุสาธุสาธุ วันนี้ลูกขออนุญาต นำธูปปัก ที่กองไฟธาตุไฟของหลวงปู่ และโยงสายสิญจน์ไปแจกจ่ายก็ขอให้มีพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณ ล้ำเลิศใครขอ ก็มี โชคมีลาภตามที่หลวงปู่ประทานพรให้นะครับสาธุสาธุสาธุ สาธุสาธุสาธุครับ
ส่วนฟ้าก็ขอดูตัวเลขนะ
โอเควางตรงนี้ก่อนนะปู่นะสาธุขออนุญาต
สาธุสาธุ
ปักกลางแจ้งนะปู่นะ16 ดอก เชิญปู่ถึงแล้วใครอยากข้ามไม่ได้
นะครับนะ
ออยซื้อมาใช่ไหมเอ็ม
นะ
อยาก
มาหมดยัง
ไหน
เอ็ม ไม่รู้
ไอ้ที่ ตรวจสอบทางไป ระวังสายสิญจน์
กับคุณผู้ชมนะครับ ที่ดึงสายสิญจน์ที่จะไปหาหลวงปู่
นะชาลีติสุภาลีสมาเทโรสุวรรณมามาโภคนะมามาเวสุสามามาภระลังมามาโภคะมามามหาราโภมามาสัพเพธนาภุธนาภวันตุเมนะชาลีติสุภาลีสมาเทโรสุวรรณมามาโภคนะมามาเวสุสามามาภระลังมามาโภคะมามามหาราโภมามาสัพเพธนาภุธนาภวันตุเมนะชาลีติสุภาลีสมาเทโรสุวรรณมามาโภคนะมามาเวสุสามามาภระลังมามาโภคะมามามหาราโภมามาสัพเพธนาภุธนาภวันตุเม นะชาลีติสุภาลีสมาเทโรสุวรรณมามาโภคนะมามาเวสุสามามาภระพลังมามาโภคะมามามหาลาโภมามาสัพเพธนาภุธนาภวันตุเมนะชาลีติสุภาลีสมาเทโรสุวรรณมามาโภคนะมามาเวสุสามามาภระมามามาโภคะมามามหาลาโภมามาสัพเพธนาภุธนาภวันต เม นะชาลีติหิมพลีสมาเทโลสุวรรณมามาโพธนะมามาเวสุถามามาภระพลังมามาโภคะมามามหาลาภมามาสเปชนาพหุชนาพระวันตุเม นะชาลีติหิมพลีสมาเทโลสุวรรณมามาโพธนะมามาเวสุถามามาภระพลังมามาโภคะมามามหาลาภมามาสเปชนาพหุชนาพระวันตุเม นะชาลีติหิมพลีสมาเทโลสุวรรณมามาโพธนะมามาเวสุถามามาภระพลังมามาโภคะมามามหาลาภมามาสเปชนาพหุชนาพระวันตุเม
เลขทะเบียนรถแหละครับ
สาธุสาธุ
ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ <laughs> ไม่ได้เลย
ปู่บอกว่าให้ ที่มานั่นแหละอ่ะโอเคปู่2189นะปู่นะ2189 2189รถหลวงปู่สวง ขอให้หลวงปู่สวง ได้เหยียบเลขมงคลให้ลูกหลานประทานพรโชคลาภนะปู่นะ สาธุสาธุสา
สาธุสาธุ
ธุ